วันนี้จะมาปลูกขึ้นช่าย ในกล่องโฟมเนี่ยนะครับเอาไว้กิน ก่อนจะปลูกก็ได้เตรียมดินใส่กล่องโฟมเนี่ย ใส่มาแล้ว3ส่วน ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอา กระถางมาวางกันนะครับท่านผู้ชม เอากระถางมาวางลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่มีกระถางก็ สามารถใช้ถุงดินแบบนี้วางแทนได้นะครับ ถุงดินแบบนี้ นะวางแทนได้เสร็จแล้วก็จะใส่ดิน เมื่อใส่ดินเสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุน นะหมุนกระถางหรือหมุนถุงของเรา เสร็จแล้วก็ออก เสร็จแล้วผมก็จะปลูกขึ้นช่าย นะจับคว่ำลงแล้วก็ดึงถุงออก ก็เอาวางในหลุมนี่เลย นะครับ รากสวยมาก นะครับ ชำมารากสวยมาก แล้วก็กลบดินนะครับกลบดิน ดินยังไม่เต็มเราสามารถเติมได้อีก ที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย เอากระถางวางก่อนแล้วก็เติมดิน แล้วก็หมุนกระถาง หมุนกระถางพอให้ รูของมันพอแน่นนิดๆหน่อยๆ หนาแน่นไม่มาก เสร็จแล้วเราก็ เอาพืชผักของเราที่ชำไว้หรือว่าใครที่ไปซื้อมาเป็นถุงถอดจากถุงแล้วก็วางปลูกเลย การปลูกลักษณะอย่างนี้ ดินไม่แตกรากไม่เสีย แล้วก็พืชของเราไม่ชะงักการเจริญเติบโตครับท่านผู้ชมครับ